โอเคหนังสือเล่มนี้คือ Storytelling with data สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็กลับมาพบกับรายการ Openboook เปิดหนังสือกับพวกเรากันอีกแล้ว ก็จะมีการรีวิวหนังสือที่พวกเราชอบนะครับ วันนี้จะเป็นคิวของหนังสือเล่มนี้ Storytelling with data
อืม
ก็เล่าเรื่องราวด้วยข้อมูล ผมเชื่อว่าแบบทุกคนน่ะต้องเคยทำ PowerPoint เคยทำไหม
เคย
ทำ PowerPoint เราต้องทำกราฟอ่ะ
ทุกครั้ง
อ่างั้นอันนี้ถามนิดหนึ่งปกติเราทำกราฟเนี่ยเพื่ออะไร
เพื่อย่อยข้อมูลให้เห็นชัดเจนขึ้น
อืมวัตถุประสงค์ของกราฟคือเพื่อสื่อสารข้อมูลเนี่ยให้ให้ให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้น
ตัวสื่อสารข้อมูล ใช่ รวมถึงตัวเราด้วย
ในรวมถึงตัวเราด้วย แต่เคยเห็นกราฟห่วยๆแบบนี้ไหมแบบแบบเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
insert มานะครับก็ก็เป็นกราฟแบบห่วยๆเนี่ยกราฟที่กราฟที่
อืม
Google มันไอที่ Google Sheet generate ที่ Excel generate ที่ PowerPoint generate ขึ้นมา
อืม
มันบางทีเราเราก็จะเห็นกราฟห่วยๆอยู่ทุกที่เลย เพราะเราก็ไม่เข้าใจ
อืม
กราฟที่ดีเนี่ยมันก็จะมีวัตถุประสงค์อยู่สามข้อคือ สื่อสารข้อมูลได้ถูกต้อง
ครับ
ชัดเจนแล้วก็ดูง่ายเนี่ย simple and clear
อืม
หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เขียนโดยคนคนหนึ่งที่ทำงานเคยทำงานอยู่กับ Data ในแผนก เอช อาร์ ในบริษัท Google พูดถึง Google Google ก็เป็นบริษัทที่ใช้ข้อมูลค่อนข้างเยอะถูกปะ
และมีข้อมูลที่เยอะ
อ่าใช่
ที่อาจอาจจะเยอะที่สุดในโลกด้วย
เพราะว่า Search Engine มาจาก Google เป็นหลักที่ไทย
ใช่
ปัญหาของข้อมูลที่เยอะเนี่ยมันมันมันก็ถูกแหละทุกคนต้องดิวกับข้อมูล แต่เราจะสื่อสารข้อมูลยังไง เพื่อ convince อีกฝั่งให้ได้ เพื่อให้เขาเข้าใจข้อเท็จจริงในปัจจุบันของเรา เวลาทำงานเนี่ยเราต้องใช้เวลามากกว่าครึ่งในการสื่อสารกัน บางคนประชุมเยอะมากเพื่อพูดคุยกัน ถ้าเราสามารถเอาข้อมูลเนี่ยเอา fact ข้อมูลคือ fact ถูกป่ะเอาข้อมูลขึ้นมาเนี่ยสื่อสารได้อย่างถูกต้องชัดเจน ให้อีกฝ่ายเข้าใจในมุมเดียวกับเราได้ ตรงเนี้ยมันก็ทำให้งานของเราราบรื่นขึ้นอ่ะนี้มามาถึงคำถามที่ว่าแบบเราใครควรเหมาะกับการอ่านหนังสือเล่มนี้สำหรับกูนะเว้ยโฟนก็คือทุกคนอ่ะที่ต้องทำ PowerPoint
อืม
ที่ต้องทำกราฟ ต้องทำชาร์ตทำอยู่งานอยู่ใน corporate ก็คือทำงานอยู่ในบริษัท
อืม
ระดับหนึ่งที่ใช้การสื่อสารขั้นเยอะมากต้องสื่อสารเยอะ
ใช่
มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหม
แล้ว เอ่อ หัวใจหลักของเรื่องนี้คือเป็นการอธิบายเฉยๆว่ากราฟทำยังไงถึงจะสวยหรือว่า
อืม
มันมี มันมีมันมีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนั้นไหมเกี่ยวกับ Data
โอเค อธิบายสองเรื่อง การสื่อสารด้วยด้วยกราฟจะมีอยู่สอง สองเรื่องหลักๆ ก็คือการ visualization หรือการแสดงให้เป็นภาพให้มองเห็น
อืม
กับการทำ storytelling การเล่าเรื่องจากข้อมูล
อ๋อ
เพื่อให้คนอื่นเนี่ยสามารถเข้าใจได้ว่าแบบข้อมูลที่เรากำลังจะเล่าเนี่ย
อืม
มันมันเล่าเรื่องอะไรบรรทัดฐานแล้วเราควรเล่าแบบไหน ส่วนใหญ่ก็คือ hero story
อืม
นะถ้าเข้าใจ hero story ก็คือ เกิดเรื่องเหมือนที่เขาใช้เล่ากันอะไรเงี้ยเราก็มาประยุกต์ใช้กับการเล่าเรื่องราวด้วย ข้อมูลมีเกร็ดที่น่าสนใจเช่น โฟนเคยใช้กราฟสามมิติป่ะ
เคย
แล้วเป็นยังไงคิดว่าดีไหม
คิดว่าสวยงาม
เออโอเค ทีเนี้ยสวยงามแต่กลับมาเฮ้ยมันสวย แต่มันไม่ใช่การสื่อสารด้วยข้อมูลที่ดี กราฟที่ดีไม่ใช่กราฟที่สวยอย่างเดียว มันต้องมีความ simple and clear มีความชัดเจน มีการ
อืม
สามารถสามารถแบบสื่อสารข้อมูลได้อย่างถูกต้องพูดง่ายๆคือกราฟที่ดีเนี่ย คือกราฟที่สามารถสื่อสารข้อมูลได้ได้รวดเร็วและ ถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้น กราฟทีดีเนี่ยส่วนใหญ่จะสื่อสารข้อมูลได้ไม่ถูกต้อง
อืม
หรือแผนภูมิวงกลมกูเชื่อเลยว่าทุกคนที่ทำกราฟเนี่ยต้องเคยทำแผนภูมิวงกลม
อืม
แผนภูมิวงกลมก็ไม่ใช่การสื่อสารด้วยข้อมูลที่ดี
เป็นตัวอย่างหนึ่ง
อ่าใช่ใช่ก็ลองไปดูนะครับหนังสือเล่มนี้แล้วก็จะมี inspiration มีตัวอย่าง ว่าแบบการทำกราฟมันเป็นศาสตร์และศิลป์เนี่ย
ใช่คือถ้าเกิดเอาข้อมูลเนี่ยมาทำกราฟดีๆ หรือทำ visualize ดีๆเนี่ย มันก็จะกลายเป็น asset ที่มีมูลค่ามหาศาล
ใช่ใช่
อืม
เราสามารถ ตัดสินใจทาง business
ใช่
มีมุมมองเกี่ยวกับอะไรที่ได้อย่างถูกต้อง
ใช่
แล้วก็ convince คนอื่นได้
ใช่
โอเค วันนี้ประมาณนี้ไหม
ประมาณนี้
ได้ครับ ก็ขอบคุณครับ เราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ บ๊ายบาย